กัน จาก ของจริงเด็กกรุงเทพของจริงที่ เป็นระดับ ซามูไรหน้าหยกเนี่ยมีเรื่องกับพวกบ้านพี่จุ๋มแล้วก็บ้านพี่เนี่ย ไล่ปุ๊บอะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นพี่
คือหลังจากที่จุ๋มโดนไล่ ใช่ไหมเขาก็แยก
ครับพี่
เขาก็แยก ทางอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ขึ้นไปขังไว้
ต้องแยกเลยมาพี่
ต้องแยกต้องแยกถ้าไม่แยกนี่เรียบร้อยแน่
ครับพี่ ก็คือฝั่งเราจะได้เปรียบใช่ไหมเพราะเราเยอะใช่ไหมพี่
ใช่
ครับผม
พอหลังจากแยกปุ๊บเนี่ย พวกพี่เนี่ยก็ เตรียมการเลย
เตรียมการจะเอาคืนจะแก้คืนเพราะพี่จุ๋มโดนหนักเลยนะพี่
ใช่ หนักก็เตรียมการเอาคืนเลยก็กะ สมัยนั้นถ้าแบบใส่พัดลมเท้าผ้าใบใช่ไหมใส่รองเท้าผ้าใบกันทุกคนใช่ไหม
ครับพี่ ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาวก็กะแบบว่า กะปิดตรงนั้นเลยจบปึ้งแล้วก็แหกบ้านหนีเลย
อ๋อพี่วางการวางหมากหมดแล้ว
ใช่ แล้วกะแบบว่าปิดตรงนั้นก็คือแก้ปึ้งแล้วก็แหกบ้านหนีเลย
แล้วเขาจับอีกฝั่งหนึ่งไปไว้ที่ไหนพี่
ขังไว้อยู่บนหอ
หอไหนพี่
บนหอสอง บนหอสองเขาไว้เอาไว้ข้างบนหออ่ะเขาไม่ได้ให้ลงมา
คือหมดเลยนะที่มาวันนั้น20 กว่าคนนะจับไปขังที่หอสอง
ใช่ ใช่
ขังบนขังเลยนะไม่ให้ลงเลยเหรอพี่
เอาไปรวมมันไว้เขาไม่ให้ลง
เพราะเขารู้อยู่แล้วเหตุการณ์มันกำลังตึงเครียดแล้ว
ใช่
ก็คือบ้านใหญ่รวมตัวแล้วเพื่อจะไปแก้ให้พี่จุ๋ม
ใช่
ซึ่งตอนนั้นนะพี่เป็นแม่ทัพอยู่ใช่ไหมนำทัพอยู่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพี่ก็รวมทุกบางเลยใช่ปะบ้านเราสปตอนนั้นบ้านเราผูกกับใครบ้างพี่
ใช่ คู่กับ ตอนนั้นบ้านนนท์ด้วยมั้ง
อ๋อผูกกับบ้านนนท์ด้วย
บ้านนนท์บ้านคลองเตย
ครับผมใครยืนหัวให้บ้านนนท์อยู่ครับพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นจะมีพวกไอเช
เช
ใช่ไหมแล้วก็ไอ้กล้าหาญฉันบุญช่วย
ครับ ครับผม
ไอ้พระเด่น
มีมะเด่นด้วยเหรอ
ใช่
มะเด่นที่อยู่วัยหนุ่มด้วยป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มะเด่นนะที่ครับแดนสี่ใช่ป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋ออยู่ยุคเดียวกับพี่เหรอ
ใช่
เอาแสดงว่าพี่ผูกกับมะเด่นนะดิ
ใช่
ว่าแล้วทำไมถึงแบงค์แจ้งสว่างถึงย้ายไปแล้วมะเด่นถึงเอา อ๋อแสดงว่า มะเด่นที่ครับเดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคือ มะเด่นเนี่ยเขาคับแดนสี่อยู่ปี 40กว่านี่แหละ
ใช่
แล้วผมไปเจอมะเด่นเขาคับแดนสี่ในตอนนั้นแล้วแบงค์แจ้งสว่างย้ายไปจากศาลเด็กเขาเอาไปเป็นซามู อ๋อเพิ่งรู้ว่ามะเด่นก็ผูกกับเราที่ศาลเด็กด้วยผูกกับพี่เอกราชด้วยที่ศาลเด็ก
ใช่ใช่ ใช่
มะเด่นก็เฟี้ยวนะพี่
ประเด็น
มะเด่นก็เป็นเด็กกรุงเทพเนี่ยเหรอพี่
ใช่เขาอยู่กรุงเทพใช่
ครับพี่เออ
ตอนนั้นก็ปลูกกันอยู่หมดอ่ะ
ครับผม
ก็คือ กะถ้าสมมติเขาเอาลงมาเมื่อไหร่เนี่ย
ครับพี่
ก็คือว่าจะ ปิดเลยปิดจ็อบแล้วก็แหกบ้านหนีเลย
อ๋อพี่กะเล่นตุยเลยแล้วก็แหกบ้านหนีเลย
ใช่แต่จังหวะเจ้าหน้าที่อ่ะเขารู
ครับผม้
ก่อน
อ่า
พอรู้ก่อนเขาก็เรียกรวมมาพวกที่จะขึ้นไปขัง
อ๋อจับพวกหัวหัวขึ้นไปขังหมดเลย
ใช่
โอ้โหแล้วข้างล่างเป็นไงเหตุการณ์ข้างล่าง
แล้วเขาก็เอาพวกนี้ย้
อ๋อแล้วบ้านเราพวกบ้านแบบพวกซาโมพวกอะไรที่อยู่ข้างล่างที่ไม่ได้ขึ้นไปก็คือตามเก็บตามแก้ไหม
ายออก ตามแก้ไม่ได้
เพราะไม่มีแล้วเขาขึ้นไปหมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
เขาก็เลยจับพวกนี้ย้ายไปไม่งั้นวันนั้นน่ะเละตุ้มเป๊ะแน่นอน
แต่เนี่ยในฐานะที่พี่เอกเป็นคับบ้านยุคนั้นน่ะหลังจากแม็กซ์สปเนี่ยก็เป็นยุคของพี่เลยใช่ป่ะ
ใช่
พี่เอกยังบอกว่าคนที่เป็นหัวหัวเรื่องเนี้ยที่มาเล่นพี่จุ๋มเนี่ยหัวหัวเขาก็คือซามูไรหน้าหยกที่เป็นเด็กเทพนะที่เป็นระดับตำนานเลยแหละน่าจะเป็นตำนานแล้วพี่นะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็พี่ก็ยังบอกแล้วว่ายอมรับใจเขาเลยนะว่าใจเขาสุดยอดนะพี่
ใช่ ใจเขา100%นะพี่ให้ใจ100% นี้
นี่จากปากพี่เอกราชเลยนะพี่เอกราชยังบอกว่าของจริงนะคนนี้ ขนาดเขามีแค่20กว่าคนนะพี่นะเขายังกล้าบวกกับบ้านเราเป็น100
ใช่
200คนน่ะ
ใช่
ไม่ธรรมดานะครับถือว่าสุดยอดจริงของจริงเหมือนกันนะยุคนั้นนะต้องให้เขา
แต่ถ้าวันนั้นไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าเจ้าหน้าที่เขารู้ก่อนหรืออะไรนะก็คือเขาคงแหลกกันไปข้างแล้ว
อ่า นี่ขนาดพูดถึงในยุคที่ยังเป็นเด็กกันอยู่นะพี่นะ
ใช่
ก็ถือว่าเขาก็โอเคอ่ะใช่ป่ะกล้าบวกกับบ้านใหญ่
ใช่
กล้าตัดสินใจลุม เล่นพี่จุ๋ม แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายพี่ได้ถึงอะไร
ใช่
พี่ก็ตามไปอันนี้ แล้วผลสรุปจากวันนั้นปุ๊บก็คือบ้านชุดนั้นก็โดนย้ายไป
ครับ
โดนย้ายไปที่ไหนครับพี่ ชุดที่มีมังกรไอ้ซามูไรนายกอยู่อ่ะ
น่า น่าจะพิเศษกรุงเทพ
อ๋อย้ายไปพิเศษกรุงเทพเลยเหรอพี่
น่าจะพิเศษกรุงเทพเลย
อายุเขาถึงแล้วเหรอพี่
คือถึงไม่ถึงยังไงเขาก็ต้องเอาจับย้ายหมด
อ๋อ
คือถ้าสมมติมีความผิดหรือมีอะไรเนี้ยคืออยู่แล้วก่อความไม่สงบหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องจับย้ายเรือนจำ
ครับพี่ แสดงว่ายุคนั้นน่ะไอใน20คนนั้นน่ะก็มีคนคนหนึ่งที่เป็นตำรานายกเนี่ยคือเป็นระดับหัวหัวเลย
ใช่
สั่งการเลยแล้วก็มานี่แล้วก็ คนที่ตามเข้ามาต้องเป็นของจริงก็ต้องมีหลายคนอยู่แล้วถูกป่ะพี่เพราะมันมี20กว่าคนถูกป่ะอะไรก็ต้องมีของจริงอยู่นั้นเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้อาจจะเป็นพวกระดับหัวหัวที่มาออกช่องใหญ่อะไรอย่างงี้
อ๋ออยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ก็
นะพี่นะเห็นอยู่ใช่ไหมพี่
ทักมาคุยอยู่
อ๋อก็คุยกัน
ทักมาคุยกันทักมาคุย
แต่ต้องบอกผู้ชมก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสมัยเด็กๆนะพี่นะที่เรื่องไม่จบไปแล้วปัจจุบันนี้เขาก็โทรคุยถึงกันหมดแล้วเป็นเพื่อนกันหมดแล้วเรื่องในเด็กคือมันจบไปหมดแล้วนะพี่นะ
ใช่
ก็ประมาณนี้
ใช่ใช่เขาก็ทุกวันนี้ก็ยังโทรคุยกันนะโทรมาคุยโทรมาอะไรอยู่นะ
อ๋อเคยที่มีเรื่องกันศาลเด็กก็คือโทรคุยอะไรกันนะคือถึงกันหมดแล้วทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมด
ใช่สมัยนั้น ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคก็คือที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆเลยนะว่าเขาอาจมีน้อยแต่เขาก็กล้ามาปะทะกับบ้านใหญ่กล้ามาปะทะกับพี่เอกราชที่ครับกรุณาอยู่ยุคนั้นนะปีไหนพี่บอกได้ไหม
39ปีนั้น39นะน่าจะ 39
ปี 39จำได้เลยนะเป็นปี39นะ
ใช่ น่าจะ39
ตอนนั้นพี่ก็18 19
ใช่
แล้วคนที่เป็นมังกรนายกอายุประมาณเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ก็ประมาณ
ซามูไรนายก
8แล้วมั้ง18ได้
18แล้วก็ไล่ๆกับพี่นะพี่นะ
ได้ ใช่ใช่
ก็ไล่ๆกันก็ถือ
เคยไปเจอกันบนรถสารด้วยนะ
เอาเจอด้วยเอาพี่
เคยเจอกันแต่จำกันไม่ได้เขาก็จำไม่ได้
อ๋อ อ๋อจำพี่ไม่ได้
แต่ผมว่าจำได้
เจอรถสารไปไหนพี่
จะออกศาลเนี่ยตอนนั้นผมไปอยู่ที่บำบัด
อ๋อ
ผมขึ้นรถเพื่อจะออกศาลไง
ครับพี่
ส่วนเขาก็ออกศาลเหมือนกันเจอบนรถศาลแต่ผมว่าจำเขาได้แต่เขาก็จำผมไม่ได้
ครับผม อ๋อ
คนเนี้ยนะ
ครับผม
ก็ไปเจอกันแต่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกัน
อ่า
ถ้าเจอกันก็คงจะคุยกันบนรถเลยแหละ
อ่าคงจะเพิ่งได้คุยกันนะพี่นะเพราะมันเป็นเรื่องของเด็กเรื่องของยุคเด็กๆอ่าครับผมครับ
อ่า ครับ เตรียมการได้เราก็รู้แล้วเรารู้แล้วไง
อ่า
เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ล่ะ
เพราะว่าเวลาพี่นอนดูหนังเนี่ยจะต้องมีพวกซามูล้อมรอบอยู่ใช่ปะล้อมรอบตัวพี่อยู่มีเหตุการณ์อะไรปุ๊บก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยเด้งกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าประมาณนั้นก็เลยพี่ก็มันสรุปแล้วพี่ไม่ได้โดน
ไม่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 
เป็นพี่จุ๋มโดนนะ
ตัวไม่จุก
โอเคนะเข้าใจกันนะครับน้องๆนะที่ใครคอมเมนต์นะก็ประมาณนี้นะคนที่โดนไม่ใช่เอกราชขับบ้านไม่ใช่นะ
แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์
คือจุ๋ม อ่าคือเอกราชอยู่ในเหตุการณ์นะครับผม
อาจจะเป็นโชคช่วยผมด้วยแหละ
อ่าครับผม
เพราะบางทีเราสมัยเด็กอะเราไม่รู้เราไปบีบเขายังไงเราไปบีบเราไม่รู้ตัวเราเองอะ
อ่า ครับผม
ตอนนั้นมันเหมือนก็แบบ มันมีวิญญาณร้ายเข้าสิงอะนะ
ใช่ครับพี่ก็คือแบบว่า
มัน อำนาจนั่น
มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเราเพราะว่าเราถือหัวโขนไว้อะพี่ถูกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เราก็ต้องทำในสิ่งที่แบบว่าสมมติว่าเราไม่ทำเขาก็ขึ้นมาบีบเราถูกว่าพี่ถ้าเราไม่บีบเขาเขาขึ้นมาบีบเรา
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่วัฏจักร
คือ ใคร ใครใหญ่ใครอยู่เอาง่ายๆเลยตอนนั้นใครใหญ่ใครอยู่ยุคนั้นมันก็เดือดนะเดือด
อ่าครับผม มันเดือดมันเถื่อนมากนะพี่สารเด็กยุคนั้นนะเพราะว่าให้เด็กคุมเด็กนะพี่นะ
เดือดเดือด ใช่ครับ ใช่เพราะทำโทษการทำโทษที่นั่นแค่ตีสามที
ครับพี่
ใช้ไม้เรียวใช้หวายตีสามทีแล้วก็
อ่า
กอดหน้าเสาธงเห็นไหมกอดเสาหน้าเสาธงอ่ะ
อ่า ครับผม
ถ้าใครอยู่ทันยุคนั้นจะต้องทัน ครูเกาหลีอ่ะเวลาเขาไม่ได้มาสนใจว่า เด็กจะมาคุมเด็กด้วยวิธีไหน
อ๋อเขาไม่สนใจเลยว่าชีวิตของเด็กอีกคนที่โดนเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่
ก็คือว่ากูให้มึงคุมกันไปเลย
ใช่เขาไม่ได้มาสนใจว่าอันที่เราอ่ะคุมเด็ก เราจะคุมแบบไหน
ครับพี่
เราจะคุมให้ ใช้อิทธิพลคุมใช้อิทธิพลไอ้เด็กในบ้านกูกินดี
ครับผม อ่าครับพี่
เด็กในบ้านกูอยู่ดีเด็กในบ้านพวกมึงไม่ใช่เว้ยไม่ใช่แถวบ้านกู
ครับผม
มันก็ต้องอยู่อีกแบบนึง
อ่า
เขาจะไม่มองตรงนั้นไงเขาจะให้แบบคุมกันเองเลยเอาง่ายๆเลยคือเนี้ย
ครับพี่
บ้านเมตตานี่นะ
ครับผม
ทุกบ้านเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการออกศาลกลางเนี่ย
ครับ
การออกศาลกลางเนี่ยมันออกง่าย
ครับพี่
ออกไปทำฟันมั่งไปกอฟันมั่งไปถอนฟันไปอุดฟันไปอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
การที่บ้านเราบ้านผม อย่างเงี้ยผมอยู่กรุณาใช่ไหม
ครับพี่
ผมเด็กสป
ครับ
เด็กเด็กแถวบ้านผมออกศาลไปเนี่ย
ครับพี่
ไปเจอขายใหญ่เมตตา
อ่า
เจอขายใหญ่เมตตาเนี่ยที่ศาลกลางเจอบีบมั่งเจอ
อ่าครับพี่
ทารุณกรรมมั่ง
อ๋อครับพี่
ล่วงละเมิดมั่ง
อ่าครับพี่
เอาสมัยก่อนมันมีจริงมันมีจริงมีจริงนะผมพูด
มีพี่ มีจริงพี่ มันมีอะไรที่มันรุนแรงกว่านั้นอีกแต่เราพูดออกสื่อไม่ได้
ใช่ผมพูดไม่ได้คือถ้าใครอยู่ทันยุคสมัยนั้นนะมันมีจริงนะ
ครับ ครับพี่
เนี่ยเวลาสมมติเด็กในบ้านเราเด็กแถวบ้านเราหรือพวกเรา
ครับ
ไปโดนอะไรที่แบบในศาลกลางอย่างเงี้ย
ครับพี่
พอกลับมาเราจะรู้แล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้องหาวิธีออกเลย
อ๋อพี่หาวิธีออกไปทำอะไรก็ได้ร่างกายเราไปตรวจอะไรก็ได้เพื่อที่จะไปแก้
ใช่ผมจะต้องออก ใช่ผมต้องออกไปเลยเนี่ยไปแบบน้องๆเนี่ยไปกันสี่ห้าคนเนี่ย
อ๋อไปแค่สี่ห้าคนนะ
ไปกอฟันมั่งไปที่ศาลกลางเพื่อจะออกไปเนี่ย
อ่าครับพี่ ครับ
แล้วผมก็จะไปก็จะไปฝาก ไปทำฝากไว้อะแต่มันไม่ดีหรอกสมัยนั้น
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้จริงๆไปทำฝากไว้ฝากไว้บอกด้วย
ครับ ครับ อ่าครับพี่
ว่า เนี่ย มึงทำพวกกูไว้เนี่ยมึงทำเด็กแถวบ้านกูไว้มึงทำพวกกูไว้เนี่ย
ครับ อ่า
เนี่ยกูทำคืนไปมั่งเนี่ยเป็นไงแล้วพวกมึงอ่ะก็รอแล้วกันรอมาอยู่กับกูเนี่ยเพราะพวกมึงตัดสินติดกันมายังไงมึงก็ต้องมาหากู
ครับพี่ อ่า ครับพี่ ก็ต้องย้ายมา16ไร่อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ไหนก็ต้องมาที่นี่
ใช่เพราะ ใช่เพราะพวกนั้นเนี่ยต้องตัดสินยังไงก็ต้องย้ายมายังไงก็ต้องมาเจอ
ครับพี่ อืม
มันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอศาลเด็กยุคนั้นแม่งเถื่อนมากเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายคุ้มครองเด็กเหมือนปัจจุบันนี้
ใช่
มันก็เลยมีเหตุการณ์รุนแรงหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาที่ศาลเด็ก
ใช่
ไม่ว่าคุณจะใจถึงแค่ไหนถ้าคุณไม่มีพวกคุณก็จบถูกว่าพี่ข้างในถูกป่ะ
ใช่ ผมอยู่ได้นะที่ผมอยู่ได้ก็คืออยู่ได้3-4 ปีนะที่อยู่นะก็คือมีเพื่อนไง
ครับ
เพื่อนทุกบางเด็กบางกรวยเด็กนนทบุรีเด็กคลองเตยเนี่ย
ครับพี่
ผมพูดได้เลยมันรักผมทุกคน
อ่า
มันผมให้ใจเป็นคือ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาทุกอย่างเนี่ย
ครับผม
ไปเลยพวกมึงแบ่งกันไปเลยคนละครึ่งกูได้ส่วนของกูเท่ากับพวกมึงทุกคน
ครับพี่ อ่า ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นยาสมัยนั้นมียามีทุกอย่างก็เหมือนสมัยนี้ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ศาลเด็กเป็นยังไงอ่ะใช่ป่ะ
ครับ อืม
สมัยผมอยู่นี่คือ ยาเข้ามาเยอะมาก
ครับพี่
ยาเข้ามาทีแบบ400-500 เม็ดเงี้ยเข้ามาเยอะ
พอยุคนั้นมันระบาดด้วยยาบ้านะพี่นะ
ใช่ใช่กำลังเริ่มระบาดเลย
ใช่พี่ ยุคเริ่มต้นของยุคยาบ้าเล่ย
ใช นั่นนะแล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลยเนี่ย
ครับผม
ผม มาเรียนรู้มาแบบ มาสัมผัสมาเสพยามา อะไรก็คือจากบ้านเด็กทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับผมให้พี่พูดให้น้องๆในยุคนี้ฟังหน่อยว่าถ้าน้องๆยุคนั้นเกิดทันในยุคที่พี่อยู่เนี่ยแล้วพลาดเข้าไปในศาลเด็กเนี่ยความน่ากลัวของศาลเด็กมันมีอะไรบ้างพี่ลองนิดนึงพูดเกริ่นๆให้น้องๆนิดนึง
โอ้โห เอาง่ายๆคือถ้าเรารูปหล่อใช่ไหมถ้าเรารูปหล่อเราหน้าอ่อนเราแต่ง
ครับพี่ ครับ อ่าอ่า
อันดับแรกเลยคือเราต้องเสียพรหมจรรย์แน่นอน
ครับผมเพราะยุคนั้นมันเถื่อนนะพี่นะมันเถื่อนมาก
ใช่ มันมีจริงนะมันมีจริงนะครับมันมีจริงสมัยนี้ผมไม่รู้นะแต่สมัยนั้นนะมีแน่นอนแต่ก็ไม่อยากให้เข้าไปกัน
ครับพี่ ครับผม ครับ
มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตจริงๆถ้าใครเข้าไปแล้ว ไปเสพสิ่งที่ดีๆออกมาน่ะมันก็จะดีนะแต่ถ้าเข้าไปเสพในสิ่งที่มันจะไปต่อยอดที่ทำให้เราชีวิตเราพังนะ
อ่าครับพี่ ครับ
มันก็จะอีกอย่างเลย
อ่าครับพี่
แต่อย่าเลย มันเถื่อนจริง
ครับพี่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะถ้าเกิดใครกำลังก้าวเดินเส้นทางนี้อยู่ก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงผลลัพธ์ของมันนะพี่นะ
ๆใช่ใช่
การที่เราจะเดินก้าวขาเข้าไปเหยียบในเรือนจำครึ่งนึงข้างนอกครึ่งนึงเนี่ยมันก็เสี่ยงนะพี่นะ
ผมอยากจะบอกนะพวกเด็กเด็กนะที่มันที่ ทุกวันนี้ที่คิดว่าตัวเองอ่ะ พกเคียวพกมีดพกอะไรแล้ว แต่ผมอะไม่กล้าสู้อยู่แล้ว
อ่า ครับพี่
ผมกลัวใช่ไหมเดี๋ยวผมกลัวเด็กพวกนี้นะเพราะพวกนี้เขาจะไม่คิดเลยคิดว่ายังไงก็เข้าศาลเยาวชน
อ่าครับ ครับ ครับ
คงไม่มีอะไรหรอก
อ่า
ยังไงก็เข้าศาลเยาวชนคงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ครับพี่อ่า
เข้าไปมันหมดอิสรภาพนะมันหมดอย่างแหละ
ครับพี่
ไม่ใช่ว่าจะคิดแค่ว่า เราเนี่ย ไปตามเพื่อนเราเรียนช่างเราเรียนอะไรเนี่ยอายุเราไม่ถึง18เงี้ย
ครับ ครับพี่
เราสามารถไปไล่ เขาได้นะแต่อิสรภาพมันไม่มีนะมันจบเลยนะมันจบเลยนะมัน
ครับ ครับพี่
ก้าวเข้าไปมันดำเนินคดีที่จบเลยนะ
แล้วยุคแล้วคุกยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่สบายเหมือนสมัยก่อนนะพี่สมัยก่อนมันหาเงินได้ถ้าเกเรอ่ะถูกป่ะ
โอ้โห ใช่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 
แต่สมัยนี้ต่อให้เราเกเรแค่ไหนเราก็อยู่ใต้อำนาจของคนมีเงินอยู่ดี
ผ้าสามผืน
ใช่พี่
ผ้าสามผืนนะเดี๋ยวนี้งานก็ต้องทำ มันเป็นอย่างนี้จริง
ไม่มีอะไรดีเลยเข้าข้างในนะพี่นะรอวันปล่อยอย่างเดียว
ๆใช่
แล้วจิตใจเราอะคิดดูเลยพี่เราทำอะไรไม่ได้ถึงเราจะ เป็นนักเลงเก่าแล้วอะไรเข้าไปข้างในมันทำอะไรไม่ได้อะนึกออกป่ะพี่
หมดสภาพเหมือนแบบ
อืม
ให้แบบว่าเราเป็นมือปืนยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนแล้วนะเข้าไปก็คือจบ
อ่าครับพี่
ไม่มีอะไรดีขึ้นมาจริงๆเราไปยิ่งใหญ่ข้างในไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ครับผม
เพราะตอนนี้กรมราชทัณฑ์เขาเคร่งแล้วเรื่องยิ่งมีเรื่องอะไรที่ออกข่าวมาอยู่ตอนนี้เห็นไหม
อ่า ครับผม
ที่ว่ามีผู้หญิงอะไรเข้าไปได้ดูข่าวไหมล่ะ
อ่าดูข่าวอยู่ยุคนั้นก็คืออันนั้นมันเรื่องผลประโยชน์นะพี่นะเรื่องไงจริงๆแล้วพี่รู้เรื่องเยอะกว่านี้แต่ว่าเราไม่อยากไปพูดเรื่องโรงงานให้ทางราชการเขาจัดการกันเองก่อนนะพี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็คือถึงบอกนะว่า
แต่
อย่าไปคิดว่าเรายังเด็ก
ครับพี่
อย่าไปคิดว่าเรายังเด็กเรา
อ่า มีกฎหมายคุ้มครอง
ทำอะไรไปนี่แล้วก็ เยาวชนเยาวชนเยาวชนแต่เข้าไปในยทรมานมากนะบอกงั้นนะ
ครับผม ครับผมอ่า
ทรมานมากแล้ว
ใช่
ไอ้สิ่งที่เราจะเข้าไปเจอเนี่ย มันอาจจะไม่สวยหรูเหมือนกับที่เราคิดไว้นะว่า
ครับผม
กูยิ่งใหญ่เว้ยกูเรียนนี่มาเว้ยกูเรียนช่างนี้มาเรียนช่างนี้มาเรียน
อ่า อ่า
สมัยพี่เนี่ยตอนที่มันมีพวกตอนนั้นที่มันเกมโดนจับรถแข่งหรือโดนอะไรกันมาที 40-50 คนน่ะ
อ่า ครับผม
เข้าไปไปนั่งกันเป็นกุ้งเลยนะ เอาจริง
ครับผมอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงผมทันอยู่พี่
ครับ เข้าไปนั่งกันเป็นกุ้งอยู่ข้างใน
ผมแล้วหลังจากพี่อยู่ที่16ไร่แล้วถึงเวลากำหนดพี่ปล่อยที่ศาลเด็กเลยใช่ไหมพี่
ปล่อยศาลเด็กปล่อยปี40ผมปล่อยปี
ปล่อยปี 40นะพี่โดนจับมาตั้งแต่ปีไหนนะ
40 36 3
36ก็คือติด4ปี
ครับ
4ปีแล้วก็ปล่อยออกมาในคดี มีอาวุธ
ครับ
อาวุธ
ใช่ใช่
อ่าโอเค ก็สมัยก่อนนะต้องบอกเลยว่าศาลเด็กเนี่ยแม่งคดีติดแค่นิดเดียวเองนะพี่นะ
ใช่
ติดแค่3ปี4ปีเองแต่ถ้าเป็นสมัยนี้
ใช่ โอ้ย 25
โอ้ยต้องติดตลอดนะพี่เนอะมีตลอดนะ
อย่างน้อยๆ25 ปีอย่างเงี้ยตัดสิน 25 ปีแน่นอน
25 ปี ถ้าตัดสินมา25ปีติดเนื้อเท่าไหร่พี่
ก็ต้อง15 ปีต้องมีนะ
ต้องมี15ปีขึ้นนะคดีนะโอ้โห
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้อภัยก็ต้องจำมาแล้ว1 ใน 3ของโทษ
ครับพี่
ถึงจะได้อภัยนะ เดี๋ยวนี้กฎไอของกรมราชทัณฑ์เขาเปลี่ยนแล้วไง
ครับพี่ก็นี่เป็นเรื่องราวในยุคของพี่เอกราชนะที่เขาขึ้นครับ16ไร่หรือว่ากรุณายุคนั้นนะครับปี38 39แต่พี่โดนจับมาตั้งแต่ปี
36
36นะพี่นะอ่ะก็เป็นยุคที่ผมยังเด็กน้อยอยู่แต่ก็ได้ยินชื่อพี่อยู่ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกก็ได้ยินชื่อพี่เอกราชอยู่ก็คือชื่อดังมากแล้วก็ ยุคนั้นต้องบอกก่อนว่าพี่เอกเนี่ย ก่อคดีรุนแรงก่อคดีอุกฉกรรจ์ตั้งแต่อายุ16 17นะพี่นะแล้วก็โดนจับเข้ามาแล้วก็ปล่อยออกมา ก็ถือว่าเป็น แรกเลยได้ไหมที่พี่
ใช่ใช่
ก่อคดีมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะโอเคก็คือถือว่า โหดตั้งแต่เด็กแล้วกันนะ
<laughs>
พอพี่ปล่อยออกมาเสร็จปุ๊บพี่ไปทำอะไรต่อครับกลับมาอยู่ที่วัดด่านไหม
ก็ไปเสพไปเสพ ไปเสพในสิ่งที่ไม่ดีจากสารเด็กออกมาเยอะไง
อ๋อคือมีวิชาออกมาจากสถานนี้เรารู้จักหลายๆคนหลายๆโอ้โหก็คือกว้างขึ้นเลยพี่ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
กว้างขึ้นแล้วคราวนี้ก็เราก็ออกมาไม่กลัวแล้วคราวนี้คุกเคิกไม่กลัวไม่อะไรละ
ออกมาทำตัวไม่ดีมันก็เลยแบบมันเรื้อรังมาจนแบบว่าเราก็ต้องไปติด
ครับพี่
เรือนจำแล้วอันนี้
ครับพี่อันนี้รอบนี้พี่ปล่อยออกมาปุ๊บแล้วพี่ก็ มีวิชาแล้วเก่งกล้าแล้วก็ ไปก่อคดีอีกรอบนี้พี่โดนอะไรเข้าไปครับตอนปล่อยออกมาจากศาลเด็กแล้วโดนจับเข้าไปอีก
โดนคดียาโดนคดียา
โดนคดีพรบเข้าไปอีก
ใช่
รอบนี้พี่โดนเข้าไปกี่ปีครับพี่
ตัดสินมา11 ปี
โอ้โหแสดงว่าเยอะเลยพี่
ใช่ครับ
เยอะแสดงว่ายุคนั้นเราเขาจะไปต่ออะไรมายังไงไม่ต้องรู้เขารู้แค่ว่าเขา คือโดนเยอะอะโดนเยอะโดนพรบเยอะพรบเยอะแล้วก็โดนเข้าไปอีกรอบนี้
ครับ
แล้วเหตุการณ์ก่อนที่พี่จะโดนจับเข้าไปเนี่ยพี่ไปโดนจับที่ไหนครับแล้วตัวของอะประมาณเท่าไหร่
ไปโดนจับอยู่เขตกรุงเทพตอนนั้นผมย้ายไปอยู่คอนโดที่ แถวสุขุมวิท105ก็ใกล้ๆกับวัดด่านนี่แหละแค่ขั้นแบริ่ง
อ๋อ อ๋อขั้นหมายเลขก็คือเป็นเขตกรุงเทพแล้ว
ใช่
แล้วตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วประมาณ
20 กว่าแล้ว
แสดงว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว20กว่า
ใช่
ก็ไปโดนจับ
ใช่ไปหลงระเริงไปหลงระเริงนี่แหละขายยาขายอะไร
อ่า
มันก็ไปตามกระแสเขา
เราแต่เพราะยุคนั้นมันไม่มีกล้องแล้วว่าชีวิตวัยรุ่นมันก็เป็นอย่างนี้มันคือเป็นเส้นทางที่มันหาเงินง่ายยุคก่อนมันไม่ดีมันไม่ดีนะแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
จะทำยังไงเพราะว่าวัยรุ่นยุคนั้นน่ะการหาเงินน่ะมันมีไม่กี่เส้นทางหรอกถ้าเกิดทำงานมันก็ไม่มีใครไปทำงานหรอกพี่ถูกว่ายุคนั้นน่ะเพราะมันไม่มีกล้องส่วนมากก็จะไปปล้นไปชิงขายยาหรือไม่ก็ไปก่ออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ยุคนั้น
ใช่ใช่ ใครมีใครมีเนี่ยคือเท่ไง ใครมีรถใครมีทองใส่ใครมีคือมันเท่
อ่าใช่ยุคนั้น ยุคนั้นพี่ขับรถอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นขับสตาร์ด้า
สตาร์ด้าเลยนะแรกๆนะปีแรกๆเลยสตาร์ด้าปีไหนพี่
ใช่ สตาร์ด้าไอมิซูตาด้า โอ้แต่สมัยนั้นขับหลายคันมีหลายคันมีหลายคัน
อ๋อแสดงว่าพี่เกิดใช่ไหมยุคนั้นอ่า
ใช่ใช่
ก็คือแล้วมอไซค์ในพี่ขับไหนรถเทสอะ
โอ้เยอะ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 มากมี
ตอนนั้นพี่ชอบรถอะไร KR หรือว่า L
ตอนนั้นมี KR มี L มี DAT มี VR โอ้มีแทบทุกรุ่น
อ่าก็คือแต่งไปหมดทุกรุ่นนะ
ใช่
ยุคนั้นอะไรหาง่ายไหมพี่พวกรถ
ใช่
test
โอ้โห ง่ายมากเพราะว่ามันจะมีพวกขโมยอ่ะ
อ๋อ
พวกขโมยรถขโมยอะไรมา เอามาขายเงี้ยแล้วก็รับซื้อรับซื้อแล้วก็มาทำรถเรา
อ่า ต้องบอกว่าสมัยนั้นก็คือพี่สายดำเลยปล่อยมาจากสายไหนพี่ก็เดินสายดำเลยแล้วก็
ใช่ ใช่
ถ้ารถแต่งรถ test แล้วเนี่ยพี่ชอบอยู่แล้วรถ test สมัยก่อนพี่ไป test ที่ไหนครับ
บางปูบางปูเทพรักษ์สองที่
อ๋อเทพรักษ์ก็คือหนามแดงใช่ไหมพี่
ใช่แค่นั้นแค่นั้น
พี่ก็ไป test กับพวกชุดวัดด่านตอนนั้นใครทำรถให้ชุดวัดด่านอยู่พี่
ใช่ ตอนนั้นผู้พี่เอกเขาก็ทำรถอยู่นะพี่เอกม่อนอ่ะ
พี่เอกมอนนะ
ใช่นะเขาเปิดร้านรถเปิดอะไรเขาก็ทำรถแข่งอยู่ทำรถ test อยู่อะไรนะ
อ่า ต้องบอกเด็กวัดด่านก่อนนะยุคนี้ว่าสมัยก่อนอะต้องให้พี่เอกมอนนะถ้าเกิดทำรถแข่งนะต้องพี่เอกมอนเลยนะตอนนั้น
ใช่ แล้วก็ทองก้อนทองก้อน KND
อ้าว KND ถ้าเกิดใครเกิดทันน่าจะรู้จัก
ใช่ใช่
แล้วพี่อยู่ในยุคเดียวกับพี่เหน่งหน้าลายไหม
โอ้ยไหนหน้าลายนี่เพื่อนกันเลยเพื่อนรักเพื่อนรักกันเลย
อ่า ก็คือ
ไอ้ลืมพูดถึงมันไปก็คือสารเด็กนี่ก็เจอกัน
อยู่ด้วยกันป่ะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ไอ้เหน่งอยู่มุ้ยตาอยู่ด้วยกันแต่ไอ้เหน่งเขา
อ่า
ไปมีเรื่องงานไปมีเรื่องมีราวแล้วก็โดนส่งเรือนจำ
อ๋อแสดงว่าพี่เหน่งหน้าลายเนี่ยก็อยู่ในยุคเดียวกับพี่เอกราชเหมือนกัน
ไอ้เหน่งโดนส่งเรือนจำ ใช่แต่
ก็เป็นเพื่อนรักกัน
ใช่แต่ไอ้เหน่งมันไม่ได้ส่งมา16ไร่
ครับพี่
มันโดนส่งเรือนจำมันมีเรื่องที่มุ้ยตาแล้วมันก็โดนส่งเรือนจำเลย
ถ้าวัดด่านยุคนั้นก็ต้องให้พี่เหน่งกับพี่เอกราชนะยุคนั้นเพราะเป็นยุคเดียวกันเพราะว่าเป็นยุคที่เป็นยุค90
ใช่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผมเป็นรุ่นใหญ่ยุคหนึ่งที่ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นก็ยังมีชื่ออยู่นะพี่เหน่งกับพี่เอกราชมีชื่อที่รุ่นน้องนับถืออยู่อะไรอย่างนี้ การวางตัวการอะไรแล้วคราวนี้พี่โดนจับไปเสร็จปุ๊บ โดนจับคดีพรบเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปส่งที่
บำบัดตอนนั้นเขาอยู่บำบัด
บำบัด ครับผม
ตอนนั้นเข้าไปติดอยู่รุ่นอะไรอ่ะไอ หมูคลองเตย ตีซีวิตใช่ป่ะ
หมูไหนเนี่ยพี่
หมูคลองเตยหมู เด็กคลองเตยอ่ะ
อ๋อหมูคลองเตย
แล้วภาพ อะไร
ใช่น้ำหมูไหม ใช่น้ำหมูไหม น้ำหมูคลองเตยใช่ไหม
น่าจะเป็นหมูเดียวกันป่ะ
หมูคลองเตยที่เขาตอนนี้เขาเป็นระดับมาเฟียนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่เหรออ๋อพี่อยู่ยุคเดียวกับน้ำหมูเลยเหรอ
น่าจะใช่นะ
โอ้ย
แล้วก็ภาพ16ไร่อ่ะ17ไร่อะไร
พี่ภาพอะนะชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นเข้าไปติดรุ่นเดียวกับเขาอ่ะ
ฉายาคือพี่ภาพ
อ่า อ่า
ก็คือเป็นแบบดาวดังบ้านเขาฝั่งบ้านเขา
อ่าใช่
ก็คือไปเจอก็มีเหตุการณ์อะไรไหมพี่
ไม่มีนะที่บัตรเงียบ
บำบัดก็คือเงียบนะพี่นะ
เงียบเงียบ
แล้วหลังจากพี่โดนที่บำบัดเสร็จปุ๊บพี่ย้ายไปที่ไหนต่อครับ
พี่ย้ายไปอยู่พิเศษกรุงเทพประมาณ4 เดือน
ย้ายจากบำบัดไปอยู่ที่พิเศษกรุงเทพ
ใช่เพราะตอนนั้นเขาระบายจาก บำบัดคนเยอะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ ย้ายไปอยู่พิเศษกรุงเทพ 4 เดือนไอ้นี่ยังเข้าไปเจอพี่อยู่เลยไอ้ที่ว่าไอ้ลิกินแบ็กอ่ะ
ครับผม อ๋อเป็นดาราที่เป็นไอเนี่ยที่เป็นโฆษณาดารานะลิกินแบ็กอ่ะ
อ่า อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อพี่ทันยุคนั้นเลยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละเข้าไปอยู่บำบัดแดนเดียวพี่อยู่
ครับผมฮาไหมพี่ตัวจริงฮาไหมลิกินแบ็ก
โอ้โหเครียดเลยนะ เข้าไปตอนนั้นเขาโดนกัญชาโดนอะไรโดนเยอะอ่ะโดนเยอะโดนเยอะอยู่
<laughs> อ๋อในทีวีนี่ก็เป็นลิกินแบ็กนะที่มีหนวดด้วยพี่
ใช่ เข้าไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเข้าไป
ก็ลองย้อนๆไปดูใน Google search ใน Google ว่าลิกินแบ็กคือใครนั่นแหละคนที่มีหนวดนั่นแหละลิกินแบ็ก
อ่า อ่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ดังยุคนั้นก็ไปเจอกับพี่เอกแล้วหลังจากนั้นพี่เอกย้ายไปที่ไหนต่อครับ
ย้ายไปพิเศษกรุงเทพได้3 เดือนพอตัดสินที่พิเศษกรุงเทพเสร็จก็ย้ายไปเป็นหนุ่มปทุมเลย
เอาย้ายจากพิเศษกรุงเทพไปไว้หนุ่มปทุมตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นประมาณ23มั้ง23
23แล้วปีที่พี่ย้ายไปเนี่ยมันปีพศอะไรครับพี่ ไปไว้หนุ่มปทุม
43
พี่เอกย้ายไปวัยหนุ่มปทุมปี 2543 นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาฟังในว่ายุคนั้นพี่เอกย้ายไปแดนไหนแล้วไปเจอใครบ้างแล้ววัยหนุ่มปทุมยุคนั้นเดือดแค่ไหนพี่ทันยุค12ราศีไหม
12ราศีก่อนพี่หรือหลังพี่หลังพี่ป่ะ
น่าจะหลังพี่หลังพี่ก็คือพี่ไปก่อนยุค12ราศี
หลังพี่หลังพี่ ใช่
ก็พี่ไปตกแดนไหนครับ
พี่ไปตกแดนหนึ่งอยู่วันหนึ่ง
ครับผม
ใช่ป่ะแล้วก็ย้ายพี่ไปอยู่แดนสาม
อ่า
แล้วก็รอรับพี่เต็มเลย
เพราะ เดี๋ยวบอกนิดนึงพี่ว่าย้ายจากแดนหนึ่งไปแดนสามปี43ไปเจอใครบ้างพี่ยุคนั้นดาวดังของสป
จะมีแบบเพื่อนพี่อ่ะเพื่อนพี่ที่อยู่วัตกรรมใช่ป่ะไอ้ตั้มอ่ะ
อ่า ตามวัฒกรรม
ตั้มวัตกรรมนี่จะเป็นคนที่เดินมาออกตัวให้พี่เลยอะ
อ๋อแสดงว่าเจอได้ที่ฐานเด็กแล้ว
ใช่
อ่า
พอพี่เข้าไปนี่มันมารอรับพี่เลยอะว่าเอกมาแล้วเอกมาแล้วอะไรเงี้ย
ต้องบอกก่อนนะวัฒกรรมนี่อยู่บางนานะก็คือเป็นเด็กกรุงเทพนะครับมารับพี่เอก แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นไปมันเดือดแค่ไหนเดี๋ยวมารอฟังใน EP ครับผมขอบคุณมากครับผม อ่า